เอาละครับสวัสดีชาว thewolfagent กันทุกคนด้วยครับผม ตอนนี้เราไปอยู่โปรเจกต์ที่มีชื่อว่า half-life 2 ใน EP ที่ 4 กันเลยครับผมนะ เมื่อวานไม่ได้
Get going, Dr. Freeman.
เริ่มนะขอเวลาสักครู่ เอาเสียง โอ้ปรับซะดังเลยไม่น่าทำไมมันไอ้นี่
I can see I was right about you.
ไม่น่าทำไมคลิปที่ผมอัดเป็นครั้งแรก โอ้โห โคตรดังเลย โอเค เอาละครับผมนะ เรามาอยู่ใน EP ที่ 4 นะครับผม เรามาอยู่ใน ที่ไหนสักที่แหละ เราก็ไม่รู้หรอกนั้นเราเริ่มเอ้ยติดอะไรวะ ผมไม่ตัดตรงนี้กันนะ ขี้เกียจละ ตัดเยอะตัดเย็นมากเลยเล่นเกม
We gotta break camp.
เออ ก็ได้ ก็ได้วะ ก็ได้ จบนะ จบนะ เออ อีเวน
Give 'em hell, Doc.
ถ้าเห็นตัวอักษรตัวเลขเนี่ย เกมผมบั๊กอะ จะบอกว่าถ้าเห็นตัวอักษรไอ้ตรงเหลืองๆที่มีเลขหนึ่งไอ้ตรงเนี้ย จะบอกว่าเกมผมบั๊ก มามีปืนละมีปืนละมาสู้กันมาสู้วันนี้ไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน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  เออจบ นี่ อย่าขอเวลาอย่าผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ ลดเสียงวิดีโอปึ๊บปึ๊บใช้ก่อน โอเคมาต่อเลยครับผม เมื่อกี้เราแก้ไปเป็นเรียบร้อยเสียงดังอะไรพวกเนี้ย ถ้าคลิปนี้เสียงผมดังหรืออะไรต้องขออภัยด้วยครับผม เพราะว่าผมตั้งไงมันก็เป็นอย่างนี้อยู่ดีอ่ะ ไหนใครจะออก อาจจะเกิดเบย อาจจะเบย มันเข้าเบยไม่ใช่ ตัดคำหยาบตัวเองไปอีกหนึ่งอะ Come on ไม่ต้องสบกาย Come on จำได้อันนี้นั่นอันนี้เป็นโกดังของพวกคอมไบ โอเค นี่ไง ของมา ได้เลยละโอเค แต่ตรงนั้นไม่เคยไปอะไปยังไงอะ ก่อนนะ โอเคไปไม่ได้ ไปดีกว่า นั่นมันรถ ทำไมมันขนาดนี้วะเนี่ย ไม่ได้ทำไมทุกคนถึงบอกว่าเกมนี้เป็นเกมในตำนาน เกมมันขนาดนี้นี่เอง นี่ นี่ แนว กล่อง อุ้ยระเบิด อย่านะ ว้า อย่าคิดอย่าคิดนะอย่าไม่ให้อ่ะไม่ให้ไม่ให้ อย่าไปวางนะ ถ้าไปวางโดนนะ มีไหม มีจริงด้วย ยืนเล่นๆก็มี ไปเอ้ย ถอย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  ถอย ถ้าบนรอบหนึ่งมันตกนี่ไงตกไหมไม่ตกไม่ตกขอเราไม่ตกไม่ตกอีกนิดเดียว อีกเดียว ที่ไปก่อน ไม่สนเราไม่สนเราไม่สนเราไม่สน ไปสนตรงนี้ดีกว่า ออกไปออกไปออกไปอย่า ดิบใจดิบจริงไปละ เหนียว Let's go เอ้ยตรงนี้จำได้ว่ามีของนั่นไง เลือด เลือด ไม่มีเลือดไม่มีกระสุน เอ้ยมีเลือดมีเลือดอยู่มีเลือดมีเลือดมีเกราะแต่ไม่มีกระสุน ช่างหัวเบอร์เซอร์จริง เอาหมดหมดหมดถอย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 เร็ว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  ไอ้ยังจังหวะ ยูฮู ยิงไม่กลับ ทางเข้าทางเข้าทางเข้าน่าจะเป็นทางนี้ ทางนี้ เอาปืนเข้าไปด้วยเผื่ออาจจะมีระเบิด ดูจริงด้วย Let's go เหินฟ้า เหินฟ้าอย่าตกเออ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  แมว ไม่แต่เรือ นี่อันนี้ อู้คุ้นๆนะตรงเนี้ย เป็นเราเคยเห็นในฝัน เป็นเราเคยเห็นในฝันว่ามันจะมีเครื่องบินมาตรงนี้ นั่นไงจริงเลย ก็ดอนซีแมนสไนเปอร์มาแล้วอีฮา จะปาระเบิดมาได้ ในฝันฉันบอกว่าพวกแกจะปาระเบิดมานี่ไง ตกซะตกตกซะตก ไม่ตกอีก ว้าว เออเออ ทิ้งขยะอีกแล้ว เป็นไรที่เรื่องที่ไม่ดีเลย เสียระเบิดเยอะเนาะ ระเบิดไปยัง จับปาร์ตี้อะไรกันเหรอ จะเห็นหน้าคนขับมากเลย ต้อง ที่เปิดประตูอยู่นี่ไง เอายิงเล่นเฉยเลย อีอย่างว่ะ ดูดีก็ยิงเล่น เปิดประตูด้วยแฉลงเปิดประตูด้วยแฉลง มันตีช้าช้าหรือมันค้างก็ โหลดอะไร โหลดผีหรือโหลดคน หรือโหลดคอมไบหรือโหลดอะไร โหลดภาพโหลดรูปโหลดอะไร กระตุกเหลือเกิน เหินฟ้า ปฏิเพื่อน นี่มันโกดังของจริง อะไร ไม่ ขอคืนนะขอคืนโอเคโอเค ขอกอดด้วย เราไม่เคยตายเลยเรามีแต่พลาดเนี่ยแต่เล่นเกมนี้เรามีแต่พลาดแต่เราไม่มีเคยตายเราไม่เคยตายเลย อยู่ กระสุนลูกโม่ไม่ได้ใช้เลย ขอยิงเล่นหน่อย หายไปแล้ว แล้วมันก็หายนี่ไง ภารกิจของเราคือไปเปิดปั๊มน้ำตรงนี้ ขอข้ามไป นี่มัน โอเคเราจอดตรงเนี้ย เรียบร้อย เราต้องไปเปิดตรงโน้น ซึ่งมันค้างอะไรไม่ได้ ไม่ได้เปิดตรงนี้ ปิดน้ำเพื่อ โอ้ย มันจะเบี้ยซะจริงๆ ไปโดนไอ้ เล่นอะไรวะเนี่ย ไปเอ้ยเอ้ย โอ้ โอ้นี่คือฐานของ ฐานของอเล็ก โอเค ก่อนที่เข้าไป ตอนเขาเข้าพวกนี้ ตอนนี้เราขอปิดคลิปไปก่อนเอาละครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใน EP ที่ 5 บ๊ายบายสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ